ครับผม นี่ครับผมสุดยอด โอ้ พี่น้อง เยี่ยมเลยครับผมเฮ้ย สุดยอดครับผมพี่น้อง
เอาปนี้ไงผลเรื่องระบวช
ถือว่าสุดยอดแล้วครับผมพี่น้องกูลูกตุ้ย เยี่ยมเลยครับผมสวัสดีครับผม นี่แหละ โอ้โห มันสิมาใส่เบ็ดครับผมพี่น้อง คือบ่บุญแล้วครับผมฝนกำลังสิมา พี่น้องเลย เบ็ดน้ำอ่างเก็บน้ำครับผมพี่น้อง ใส่เบ็ดเนี่ย ใส่เบ็ดเพียกครับผมพี่น้องใส่เบ็ดเพียกเบ็ดขั้น อ่างเก็บน้ำหมดนี้แหละครับผมพี่น้อง ผมมีละ ส้มบรรยากาศครับผมพี่น้อง โอ้ย อ่าง ทำเล นะครับผมพี่น้องเป็นทำเลที่ใส่ครับผม ฝนกำลัง มืดฟ้าโมดินมาครับผม ยังไงน้อมือนี่ คือบ่ เป็นอ่างเก็บน้ำครับผม อ่างเก็บน้ำ อยู่เลาะ ผมเลาะตีนเขาตีนภูครับผม ภูเขาก็อยู่พูนลงบนทึ่งๆไปละ ผมให้เบิ่งทำเลก่อนครับผม นี่แหละครับผมทำเลสีใสครับผมพี่น้อง สีใสเป็นเบ็ดเผือกกับ เบ็ดสายนะครับผมกับเป็นเบ็ดขั้น จึงจะเบิ่งกันครับผมพี่น้องกำลังติดตามมาครับผม แรงละสิ พักแรมรอดนี่แหละครับผมพี่น้องแถวนี้แหละ พี่น้องถึงเวลายามเบ็ดแล้วครับผม โอ้ ยังเก่ายังเก่าโห ใส่ก็ใส่ผู้เดียวแล้วครับผมก็เทิงถือกล้องเนี่ย เทิงน้ำมันเล็กครับพี่น้อง เชียร์มันก็ กูเกิดกักแน่ครับพี่น้องก็ขอโทษ น้ำห่วยน้ำอ่างนะครับผมพี่น้อง ฝนก็ตก เปียกก็เปียก โอ้ พี่น้องลุยน้ำเลือกครับผมเพียง เอวครับผม เลือกง่ายๆมาผู้เดียวครับผม หมูผมก็ใส่อีกต่างหาก เป็นเบ็ดเพียกครับพี่น้อง เบ็ดเพียกครับ หลังแรก โอ้ย อันนี้ก็ร้อนครับพี่น้อง นี่เสียบนี่ขี้กระเดียนครับผม ไปเรื่อยครับผม ลุ้นกัน หลังต่อหลัง โอ้ ร้อนพี่น้องเอ้ย ตอนที่ ลำบากเนี่ยครับผม เพราะว่าน้ำมันลึก เพียงอกเพียงนมครับผมพี่น้อง เทิงจับกล้องเทิงใส่เบ็ดครับพี่น้อง ยังครับผม ไป โอ้ หายากครับผม หลังนี้ นอนอยู่ในน้ำครับผม นี่เห็นบ่พี่น้องเอ้ย นี่เปียกจมแล้วครับผม นี่ เดี๋ยว น้องจักปลาหยังครับผม ลุ้นกันครับผมพี่น้อง นี่ในน้ำ เขาว่าอยู่ในน้ำ โอ้ย ดูครับผม ค่อยๆครับผมพี่น้อง ผมกำลังสาวอยู่ในน้ำครับผมพี่น้องนี่ โอ้ยพี่น้อง อุ้ย อุ้ย ใส่จีครับผม ใส่ละ ใส่ละ ครับผม นี่ครับผม เดี๋ยว โอ้ ครับผม อุ้ย นี่ครับผม สุดยอด โอ้ พี่น้อง เดี๋ยวครับผม ตัวนี้ โอ้ เดี๋ยวครับผม ไปเบิ่งนกโขกครับผมพี่น้อง เดี๋ยว เอาไปเบิ่งนกโขกพี่น้องเอ้ย พอแล้ว พอแล้ว พอแล้วครับผม อันตรายครับผมพี่น้อง เดี๋ยวผมสิเอาไปให้เบิ่งเทิงโคกครับผมพี่น้อง เดี๋ยว พี่น้องเทิงโคก ติดตามกันเทิงโคกครับผมพี่น้อง นี่ครับผม ใส่เบิ่ง แสดงว่า โอ้ พี่น้อง นี่ดิ นี่ดิ โอ้ ปลาค่อตายพี่น้อง ขอรอเลยสิครับ ขอหน่อยครับผม นี่ โอ้ อีกแล้วครับผมพี่น้อง โอ้ย ลำบากแดงหน่อย อีกแล้ว ปลาค่อน้อยครับผมพี่น้อง ตายอีกแล้วครับผม ของ ปูเงียไปก่อนแล้วลอยไปก่อนละ ยังกด หลังยังครับผม ไป เดี๋ยวว่ากี่หลังครับผม คือสิ บ่มีรุ่นนอกจากจีหลอน แต่ว่าเบ็ดบ่หลอนรอดนี่ครับผมมันเป็นเปียก สีเบื้องป่าครับผมพี่น้องปลาดุกที่ได้เมื่อกี้นี่ ครับผมพี่น้อง ที่ว่า บ่ให้เบื้องในน้ำเมื่อกี้นี่มันเลือกปวด เลือกเสียเบื้องเทิงบกครับผมพี่น้อง เฮ้ย ตัวซ้ำไหนพอสัตว์ นี่ครับผม ซ้ำไหนมาเบิ่งกันพี่น้อง ปลาดุกตัวนี้ เบิ่งดูพี่น้อง ช็อตเด็ดบ่ เฮ้ย เยี่ยมเลยครับผมเฮ้ย สุดยอดครับผมพี่น้อง สุดยอดเลยครับผมพี่น้อง นี่ โอ้โห แปะโลครับผมพี่น้องบ่ลุกดิ ผม ครับ เยี่ยม ผม เบ็ด เบ็ดเบ็ดเบ็ด เบ็ดกว่า วันยังบ่ลุก เบ็ดเกาะเลย พี่น้องรอบนี้ก็เลยปลาดุก แบบช็อตเด็ดมาตัวหนึ่งครับผมกับปลาคอน้อย2ตัว ถือว่าสุดยอดเลยครับผมพี่น้องใส่ อ่าง บรรยากาศมันคืออาจจะบ่เห็นครับผม โอ้ลุยน้ำครับเพียงเอื้อครับผมพี่น้อง เบ็ดเพียด ใส่ประมาณ50กว่าหลังเบ็ดเพียดได้แต่ว่าเบ็ดขั้นก็ใส่ประมาณสัก10กว่า ครับผมรวมๆแล้วก็ รวมๆแล้วก็เบ็ดประมาณสัก60-70หลังครับผมพี่น้อง ก็ได้ปลามา2-3ตัวครับผม เฮ้ย หนาวพี่น้อง ฝนตกครับผมพี่น้อง เดี๋ยวจะไปอาบน้ำโอ้เดี๋ยวผมไปผิงไฟครับผมเดี๋ยวรอบสอง ถึงมา เจอกันไหมครับผมพี่น้อง ครับผม ปลายังบ่นี่พี่น้อง มาเจอมาแล้วครับผมพี่น้อง นี่ครับผม ปลาข้าวสูตรครับพี่น้องปลาข้าวสูตรหน่อยตัวนึง รอบสอง นี่ครับผม ปลาข้าวสูตร หน่อยตัวนึงครับผม ครับผม นี่ครับผม ไป โอ้ นี่ครับผมปลาคอ ขอหน่อยตัวนึงมาแล้วครับผมพี่น้อง หนึ่งตัวแล้วครับอีกหนึ่งแต้มแล้วครับผมพี่น้อง เบ็ดจมเลย นี่ครับผม นี่เด้ นี่ครับพี่น้อง เบื้องล่างนี่ครับผม ไปยังไง โอ้ ปลาบูครับผม อะไร เห็นตัวมันครับผม นี่ครับผม เอ้ยปลาบูหน่อยตัวนึงครับผมพี่น้อง ตัวที่สองครับผมตัวที่สาม น้องเอ้ย ปลาบูหน่อยตัวนึงครับผม สำหรับคืนนี้แล้วครับผมพี่น้อง นี่ครับผม โอ้ลำบากไงครับผมพี่น้อง หลังนี้มีรุ่นแล้วครับผมใช่ละ นี่ โอ้ นี่ครับผมพี่น้อง นี่ครับผม ใช่ละ โอ้เบ็ดรถพอดีครับผม โอ้ โอ้ครับผมพี่ ครับผมข้อหน่อยโอ้เบ็ดรถพอดีครับผมพี่น้อง โอ้ลำบากโอ้ ข้อหนีไปครับผมพี่น้อง ครับผมปลาคอ ครับผมอีกแต้มนึงเลยครับผมเบ็ด มีรุ่นเลยครับผมเยี่ยมพี่น้อง ครับผม อุ้ย เก็บลูกครับ ขอโทษครับผมขอโทษครับพี่น้อง รุ่นครับ หลังนี้ดิ นี่ก็ร้อนครับผมพี่น้องโอ้บ่ร้อนครับผมยังเงี้ยเขาเนี่ย ไปเรียกครับผมพี่น้องไปยามไปเลยแล้วครับ ผมพี่น้องส่วงเศร้า เฮ้ยมาเลย ผมขาย บ่หมานครับผมพี่น้อง บ่หมานบ่หมานบ่หมาน คุณเขาเจ้าหมานอยู่ ใส่กระสอบใส่เบ็ดอ่าง
ไปหมดแรงเลยก็
โอ้ ปลาดุกรอ
บักล่ำโล
ผม โอ้ ตัวเดียวแล้วมันหมานลำโล
มันก็อยากไปแก้แค้นหมู่ไว้ใช่ปะบักลำโลอีกแล้ว บัว
ตัวเดียวละ เก็บเตี้ยนเก็บค่ายเก็บยังครับผม
มันคักมันเนี่ย
เอ้ยแต่ยังว่าได้อยู่เลย เสียปลาดุกไงเจ้าว่าบ่กัน ไอ้ที่ว่าพี่มันเชิงๆฟ้า ขาวหน่อย
มึงเศร้าเดี๋ยวคนดุกน้อยสองตัวนึงก็ยังว่า
นี่ ดุกไงนี่มาโซ่มันกันนะ โอ้ยหลายปานนั้นเนาะ โอ้ยพุ่นนะครับผมว่าฟ้าเอาคือบาทลูกตัวดิ
เมียงมันนั่นแหละ
เอ้ย
มันขดเนาะเบิ่งเอาแนวขังเนี่ย
ครับผม ปลาดุกตัวใหญ่ครับผม
เมียงสัตว์เจ้าของแก
ไข่แน่ครับผมพี่น้อง โอ้ละ ลาบอยู่ โอ้ตัวนี้ก็จอยเนาะ
จอย
จอยตัวนี้ครับผมพี่น้อง ทีมงาน อีสานที่ราบสูงทีมงานที่ราบสูงกัน หากินมื้อนี้กับมาแน่อยู่ครับผมพี่น้องพอได้กิน กับ บ่าวส้มปล่อย นี่สิให้เบิ่งตัวนี้ครับผมบัด ครับผมพี่น้อง ลำโลครับผม โอ้สุดยอดกันครับผมพี่น้อง เยี่ยมเลย ทีมงาน อีสานที่ราบสูงครับผม
ปลาธรรมดาปลาตาย
ครับผม เยี่ยมครับผมพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็หาอยู่หากินครับผม น้ำอ่าง ถือว่า พอได้อยากให้กินอยู่ครับผมพี่น้อง ครับผม
ว่าสิเอาปลานิ่ไงผม
ถือว่าสุดยอดแล้วครับผมพี่น้องคุณลูกตุ้ย เยี่ยมเลยครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากพี่น้องเพียงสนิทนะครับผมพี่น้อง สำหรับทีมงานบ่าวอีสานที่ราบสูงครับผม เยี่ยมมากครับผมพี่น้องลูกใหญ่ครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าพอกันไหมครับผมพี่น้อง ทีมงานก็สิพากันขนของเมียบ้านแล้วครับผม รับคลิปนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ